สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ณ ตอนนี้นะฮะ ผมกับแม่มะต่อยนะครับ จะลงพื้นที่ บ้านที่เราไปสำรวจอีกที นะครับ เพราะว่าวันนั้นที่เราไปสำรวจเนาะ ยังไม่เจอเด็กๆนะครับ
บ้านหลังแรกเหรอ
อ่าบ้านหลังแรกนะฮะ เอฟ ซี ที่มีลูกสาวสามคน นะครับ ก็ ไปวันนี้ก็น่าจะเจอนะ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวเราไป ไปถ่ายนะ ว่าชีวิตประจำวันของเขาเขาทำอะไรบ้างนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ จะเดินทาง นะเพราะว่า ตอนนี้ก็ สิบหกนาฬิกาแล้วเนาะ ลูกๆก็ น่าจะอยู่บ้านนะครับ ไปแม่ นะ <coughs> ไปเดินทางกันเลยครับ เพราะว่าพรุ่งนี้นะ เรา จะ เข้าในเมืองอ่าเพื่อที่จะ ไป ซื้อ ข้าวสารเนาะ ข้าวสารอาหารแห้งมาบรรเทาเบื้องต้นก่อน นะเพราะว่าก็ ตอนแรกว่าจะให้แอดไนเนาะซื้อมาก็กลัว นะ อ่า กลัวแอดไนเอามาไม่ได้นะครับ
เอาไปกัน อะไรนะ ไปบ้าน หลังแรก
ใช่ไปบ้านหลังแรกก่อน เพราะว่าไปบอกเขาเนาะ ว่าเราจะ ไปช่วยเบื้องต้นก่อนเนาะ
อืม
บ้านหลังแรกแล้วก็บ้านหลังที่สองแหละไปทั้งสองหลังนั่นแหละ
โอ้บ้านหลังที่สองอย่าไปกวนแกเลย
เนาะ
เดี๋ยววันไปค่อยไป
เนาะ
แกยิ่งรับจ้างอยู่
<laughs>
เดี๋ยวก็ถึงหน้านาแกบอกเดี๋ยวไม่มีเงิน
อืม เพราะว่าไปวันนั้นแบบเรายังไม่เห็นลูกเนาะ
อืม แต่เท่าที่ฟังเขาบอกว่าเขามีลูกสาวสามคนเนาะ
อืม
คนแรกนะอยู่ปสี่เนาะ
อืม
ที่สองอยู่ปสองนะคะ ที่สามอยู่
อนุบาล
ศูนย์เด็กนะ
เป็นเด็ก
อยู่โรงเรียนวัดเรานั่นเองเนาะ ก็สองขวบนะคะสองขวบสองขวบครึ่ง เราไปเจาะลึกกันนะคะ ว่ามันเป็นอย่างไรเนาะ ใคร
สุดยิ้ม เราก็ไปสอบสอบถาม
แม่น้องเนาะ
แม่น้อง เราจะโทรบอกลุงไหม
ไม่หรอก
ไปเลยบอก
เราไป เราไปเลย
อืม ไปเลยเนาะ ไปเลยก็ไปเลย
ไปบ้านน้องเลย พอดีแหละเขากำลังจะทำกับข้องกับข้าวเราก็เห็นว่าเขากินอะไรบ้าง
เนาะ ใช่
ทำอะไรบ้าง
ใช่ ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะ เอฟ ซี นะเพราะว่า
เอฟซี
อ่า
ก็หลายท่านก็บอกว่าวันพักผ่อนก็ไม่ต้องทำอะไรช่างพงนะ
<laughs>
ก็ยังมีคลิปมานะ
ผมตาม ผมตามเอ่อ เอฟ ซี เนาะ
บางครั้งก็พักผ่อน วันนี้แม่แม่ก็ไปอยู่บ้านงานทั้งวันเนาะพ่อเนาะ
<laughs> อืม
ไม่ค่อยมีคลิปนะคะ
เพราะว่าที่บ้านก็มีงานเนาะ
มีงานแต่งงานบุญ
หลัง ทั้งมีงานแต่งงานงานบุญ
เพราะว่าเขาเป็นญาติเราด้วยแหละ
ใช่
ถ้าไม่ไปมันก็ไม่คือเนาะ แม่ก็ไปทำนู่นนี่นั่นกับเขานะคะ
อืม
พ่อก็อยู่บ้านไถนาเนาะ วันพักผ่อนพ่อก็มีกี่คลิป แม่ไม่มีหรอกคลิปแม่นะมีตั้งแต่เช้าแล้ว
<laughs> ก็ ไถนาก็มันมันฝุ่นนะ
อืม ฝุ่นควัน
โอ้ควันควันเยอะเกิน
อืม
สงสารรถ ก็เลย ไถแป๊บเดียวก็ขึ้นมา
อืม
รอรอฝนตกดีกว่า
อืม
เพราะว่าไถช่วงฤดูแล้งนี่ มันจะเปลืองยาง
อืม เด็กๆไปไหนนะนี่
นะพี่น้องนั่งคิดไปคิดมาเนาะ ไปแม่ พอดีเด็กเลิกเรียนพอดี
ที่จริงอ่ะ วันนี้ว่าจะชวนพ่อไปหาพี่เจนแหละ
อ๋ออ๋อ
เจนจิรานะพ่อ
อ๋อเหรอ
อืม แต่ว่า ก็ยังเกรงใจแกอยู่ ไปเที่ยวเล่นหาเนาะ คนคุ้นเคยกันเนาะ
อืม
แต่แต่ กลัวเนาะ
กลัวอะไร ไป เดี๋ยววันว่างๆแล้วเราไป ลงไป
ไปได้เหรอ
เออไปได้
แม่กลัวยอดพี่เจนตกกลัว โอ้สารพัด
โอ้ไม่ต้องกลัว
แต่คิดถึงแกนะพี่เจนแกน่ารักนะ
ใช่ นะพี่น้องใคร
พี่แดงแกก็น่ารัก
ดูกล้องไหนมันรู้ถ่ายอะไร
ดูอยู่
นะก็ใครจำได้บ้างครับ เจนจิราเนาะ
แล้วก็พี่แดงเนาะแฟนพี่เจน
ใช่ตัวพี่แดง
น่ารักนะ
เดี๋ยววันว่างๆเดี๋ยวเราค่อยไป
พี่เจน พี่เจนคือพี่ พี่สาวคนหนึ่งนะที่คอยแนะนำ เนาะพอเนาะ
ว่าจะแวะเอ่อบ้านลุงหนอมก็โอ้เดี๋ยวกลัว เอฟ ซี พูดอันนั้นอันนี้อีก
ไม่ไม่แวะหรอกไม่แวะหรอก
โอ้ยเนาะ สงสารแกเนาะ
อืม
อืม อะไรเนี่ย
ต้นไม้มันหัก
อืม
เดินทางกันนะพี่น้อง นี่หมุนแวบมา ไม่ได้เอาขายาวมานะ
ไม่ ลมเนาะ
อืม เพื่อนๆนะเขาไปงานนะเขาน่ะถอดเสื้อแขนยาวหมดเลยพ่อ
เหรอ
เออมีแม่ใส่อยู่คนเดียวเขาถามแม่ว่าไม่ร้อนบอกแม่บอก
<laughs>
มันเย็นๆน่ะนะ ถ้าถอดเสื้อแขนยาวออกนี้มันก็จะ อากาศมันเปลี่ยนใช่ไหม เดี๋ยวก็ไม่สบายอีก
รู้ไหมพ่อเข้าไปในงานน่ะ
อืม
พ่อกินน้ำโค้ก <laughs>
เขาว่าไงบ้างเพื่อนๆว่าไง
อะไรอะไรเนี่ย <laughs>
<laughs> แต่เขากินสี่สิบใช่ไหม
ใช่ เอากินสี่สิบแต่พ่อกินน้ำโค้ก
อืม
<laughs> เฮ้ย โอ้
สัญญาต้องเป็นสัญญาเนาะ
อ่า สาบานหรือสัญญา <laughs> อ่าสัญญา โอ้ทำได้เนาะ ทำได้ ทำอะไรเนาะมัน ถ้าเราคิดนะอ่ามันก็
ใจเราก็สงบ
ใช่ คิดว่าจะจะเลิกคือคือเลิกนะ
หยุดก็คือหยุด
หยุดไม่ใช่เลิกเนาะ เอฟ ซี หยุดพัก นะครับ ก็คือพัก
เพื่อวันที่ดีกว่าข้างหน้า
ใช่
ก็นะคะ เอฟ ซี มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะของชาวบ้านนะแต่ว่าก็ไม่อยากให้พ่อมาต่อยกินหรอกกินแล้วก็สะอึกนะคะ สะอึกแล้วก็หายใจไม่ทันเจ็บหน้าอกด้วย เดี๋ยวตายปะกันเนาะพี่น้องเนาะ อะยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะก็ให้กำลังใจพี่เจนกับพี่แดงด้วยนะ พี่เจนกับพี่แดงน่ารักนะคะ นี่ไงบ้านลุงหนอม ไม่มีใครอยู่ อะยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้านะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ